กับสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในช่อง MP Diary นะครับ วันนี้ผมก็จะมาฝึกเล่นมีดซะหน่อย นี่ก็มาอยู่กันในเกม xshot เหมือนเดิมนะ มาอยู่กันในด่านมีด ผมจะมาลองฝึกเล่นมีดทองสักหน่อย วันนี้ดูสกอร์ดิ <laughs> ค่าเก้าตายสิบหก โคตรกากเลย ผมจะมาฝึกเล่นเฉยๆนะ ไม่ไม่ได้มาแบบจริงจังอะไรมากมายมาอัดคลิปให้ทุกคนดูสักหน่อย เนี่ยคนนี้โหดมากเลยคนนี้ ดูดิฟันอย่างไกลอ่ะ ต้องมีไอเทมอะไรหรือเปล่าวะ ถึงจะฟันไกลขนาดนี้ อันนี้ผมไม่ได้ร้องนะ ก็แค่มันฟันไกล เขาเล่นเป็นอ่ะ ผมเล่นไม่เป็น ก็เลยร้องหน่อย ใครรู้สเต็ปวิธีการเล่นมีดทองแนะนำผมหน่อยนะผมอยากจะฝึกเล่นด่านมีดมากเลย แต่ก็เดี๋ยวนี้เกม xshot ด่านมีดมันกลายเป็นห้องแชทไปซะแล้ว คือผมหาหาห้อง หาห้องเล่นด่านมีดนี่แหละ แต่แม่ง อะไรวะ no chat เออไม่ใช่ no ค่า แต่แชท อะไรของมันวะ คือห้องแชทมันก็มีแต่ทำไมเขาไม่ไปสร้างเล่นกัน หรือว่าเขาชอบห้องแบบนี้กัน อันนี้ผมไม่รู้นะคือผมจะมาเล่นด่านมีดแต่แม่ง โดนหลัง ผมจะมาเล่นด่านมีดแต่แม่งปรับเป็นห้องแชทหมดเลยอะผมก็เลย <laughs> ต้องมาหาห้องยากมากเลย ด่านมัมมี่ก็หาเล่นยากเหมือนกันนะ เดี๋ยวนี้ แต่ทำไงได้ ผมต้องทำให้ทุกคนดู เฮ้ยทำไมไม่โดนวะผมต้องทำให้ทุกคนดูสักหน่อยนะ ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวทุกคนหายกันไปหมด นี่ไงหลอยหลัง ออกเลยหนึ่งคน ออกไปเลย สเต็ปมีดทองมาเล่นยังไงวะ คลิปคลิปนั้นมันผมฟุกไปนะ นี่คนนี้ก็โหดเหมือนกันเนี่ยกางเกงขาว มาดิเพื่อนมาดิ เฮ้ย อือหือคนนี้ก็โหดเหมือนกันเนี่ย บาบูซ่า บาโบซ่า เฮ้ย อือหือ แม่งสเต็ปนี้อีกแล้ว อือหือ อะไรกันครับเนี่ยทำไมผมฟันไม่ได้หรอวะ มันต้องแทงงี้ก่อนใช่ไหมอือหือหลัง เอ้าไม่โดน เฮ้ยทำไมไม่โดนวะ ผมฟันโดนเต็มๆแล้วเมื่อกี้ เกม xshot มัน delay อะเวลาเรายิงหรือเรา อะไรเราฟันเงี้ย มันจะ delay ช้าหน่อยนะ เกือบเกือบวิเกือบวิหนึ่งอะ มาดิเพื่อน เต้นไหลเรามาดิ เฮ้ยเฮ้ยมาดินี่ไง มาเพื่อนมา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  เฮ้ยไม่โดน เฮ้ย นี่ไงได้อยู่ เฮ้ยโอ้โหอย่าบอกนะพวกพวกเดียวกัน พวกเดียวกันแน่เลย ไม่เป็นไรเรากูก็หรอกมาคนเดียวเราก็เฟี้ยวได้มานี่ ไม่โดนหรอกอือหือ เนี่ยเสื้อดำเนี่ยโหดนะคนเนี้ย เฮ้ยไม่โดน เฮ้ยไม่โดนเฉย นี่มาดีมาดี มาดี นี่ไงหนึ่งทีจิ้มไปหนึ่งที อีกทีอือหือ อือ ไม่โหดกันจังวะ มานี่มานี่ สเต็ปสเต็ปเล่นยังไงวะ เฮ้ยหลัง เฮ้ยวิ่งไวยังวะ ก็อยู่ในตัวพี่เล็กเหมือนเดิมนะวันนี้นะลืมบอกไป ต้องให้เครดิต เจ้าของรหัสด้วย เพื่อนหลังนี่ไงโอ้โหเกือบตาย เกือบตายเฮ้ยอืม มาดิ ผมรู้สึกว่าฝีมือผมก็เริ่มดีขึ้นนะเล่นมีดอะ หรือเปล่าวะหรือผมคิดเองวะ จากเมื่อก่อนที่แบบโคตรกากเลย อือหือ โดนจึกหัวไปทีนึง นี่ได้อยู่ จะตายจะตายเต้นก่อน หืมเต้นอย่างฟื้นเลือดอย่างไวอะ เรามาละ มาดิเพื่อนมาดินี่ไง เฮ้ยคนนี้ ไททันเฮ้ยตาย สัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงอ๋อเหมือนกันนี่หว่า ก็ว่าทำไมมันบินได้ สัตว์เลี้ยงเหมือนกัน นี่ไง นี่ไง เฮ้ยดาบไททันเหรอ เฮ้ย นี่ไงเอ้า ฟันอีกตัวโดนอีกตัวหนึ่ง อ๋อฝีมือเราก็เริ่มใช้ได้แล้วนี่หว่า เฮ้ยเพื่อนกันเหรอเพื่อนกันเพื่อนกันเหรออือหือ มีหรือเปล่าข้างหลังข้างหลังมีอยู่ คนนี้โหดคนนี้โหด มาเพื่อนมา เฮ้ยนี่ไงได้อยู่นี่ไงนี่ไงนี่ไง สองตัวผมจะลองคิวสักสามตัวนี่ได้ไหม เฮ้ยคอนทอ นี่ไงสามคิว โดนคอนทุบกระบาล เฮ้ย กระโดดเงี้ยกระโดดดิเพื่อนโดนมาอีกที แหมโชว์ห้าว อะไรครับเนี่ย มาเพื่อนมามาดีมาดี มาดีรู้แล้วรู้สเต็ปแล้วเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเอาเรื่องเหมือนกันว่ะคนนี้ อือหือ โดดมาแบบดิจิตอล เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยเพื่อน สเต็ปตั้งเหรอเฮ้ยเฮ้ยโดนลุม อือหือ แม่งวิ่งไวกันจังวะ เฮ้ยไม่โดน อือหือ นี่ขอคิวหน่อยขอคิวหน่อยเพื่อน นี่ไง แม่ง สเต็ปอะไรวะเดินหนีแล้วก็หันมาฟัน อย่างโหดเลย มามาใหม่ดิเพื่อนมาใหม่ดิเอ้าผมแทงก่อนทำไมไม่ตายวะ เหมือนมันจะดีเลย์สักแป๊บหนึ่งนะผมว่า นี่ไง แต่ขาวโหดนะเพื่อนมาดิ เอ้า แม่งเพื่อนมาหลังด้วยเมื่อกี้ สี่สิบสามคิว ตายสี่สิบห้า โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย แม่งเล่นพวกกันนี่หว่า มาเพื่อนมามามาเอ้า เฮ้ยอือหือ สอนหน่อยสอนหน่อยเล่นยังไงวะเล่นยังไงวะมีดเนี่ย อือหือ แก้มือดิแก้มือดิ นี่ไงได้อยู่ เนาะมันหนอนนี่ค้อนทอ นี่ไงนี่ไง อือหือ เอา ได้ระเบิดเฉย ได้ระเบิดเฉย โหดจังวะ โหดเกิน เฮ้ยนี่ไง มาโดนมาเฮ้ยไม่โดน ไม่โดน หลัง เฮ้ยได้อยู่ ระแวงหลังวะ เฮ้ยไม่โดน มา อือหือ คนนี้ก็เอาเรื่องเหมือนกันว่ะ เราจะประมาทไม่ได้นะเนี่ย ประมาทหน่อยไม่ได้เลย คนพวกนี้แม่งโหดกันจริง อือหือ ห้องนี้ผมไม่รู้นะว่าโนอะไรบ้าง ดูเอาเองก็แล้วกัน แม่งโนยาวเลย นี่ไง นี่ไงกระโดดนะ ขึ้นสะพานดีกว่า โอ้ยสะพานเดือดว่ะ ขึ้นมาทำไมวะเนี่ย ขึ้นมาให้เขาฆ่า ขึ้นมาให้ฆ่าเล่นนะ นี่ไงกระโดดเหรอ เดี๋ยวเพื่อน จิ้มหน่อย ขอจิ้มหน่อย อือหือ เต็มหัวเลย นี่ไงลอยหลัง เฮ้ย วิ่งไวว่ะ อือหือ คนนี้มันเก็บสามเลย นี่ไงลอย ลอยเอา เฮ้ยเฮ้ยหลังหลัง อือหือ ไม่ได้ว่ะ มาเหนือ มาเหนือ นี่ไง ขอคืน หลังเพื่อนหลัง นี่ไงกระโดดอ่ะ กระโดดอ่ะ นี่ไง นี่ไง เฮ้ย อือหือ เฮ้ย เฮ้ย นี่ไง ได้อยู่ มา มา หลังเพื่อน อือหือ ไม่น่าไปห่วงมันเลย เฮ้ย ไม่โดน เอ้า ไอ้เกมปิงเฉยเลย เป็นง เกมแม่งปิงเฉยเลย เฮ้ย ลายตาวะ แม่งวิ่งไวกันจังวะ อือหือ วิ่งกันอย่างไว นี่ไง หลอยเอา เฮ้ย นี่เฮยืนทำไม ยืนทำไม จุ๊บ อือหือ จุ๊บ จุ๊บ เอ้า ไม่โดนว่ะ ก็เรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ไปไหนเพื่อน อือหือ เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ มา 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 มาเพื่อน คนนี้แม่งโหดว่ะ เสื้อเหลืองเนี่ย โอ้ ไม่โดน หนีก่อน เฮ้ย หลัง เฮ้ย แม่งมายืนทำไมข้างหลังวะ อือหือ เอ้าไม่โดนว่ะ หลังๆมาเริ่มแทงไม่โดนละ อื้อหือ หลังๆมาเริ่มแทงใครไม่โดนละตอนนี้ นั่นไง ไม่โดนอะ เฮ้ยสเต็ปยืนนิ่งอะ ยืนนิ่งอะ เอ้า ไอ้เหี้ยโดนลอยเฉยเลย ไม่โดน อือหือ นี่ไงนี่ไง นี่ไง อือหือ แม่งเอ้ยหลังๆมาโดนเขาข้าวข้าวละ เฮ้ยหลัง นี่ไงอยู่ตรงนี้ นี่ไง นี่ไง อื้อหือ สามนาทีสุดท้ายครับผมตอนนี้ นี่ไง กดจนแป้นพิมพ์จะหักแล้วนะ นี่ไง มีหันนะอุ๊ยหือ เกิดข้างล่างพอดี มามา เฮ้ย ลอยหลังไม่โดน ไม่โดนเยอะ อะไรครับเนี่ย ผมก็กดฟันพอดีนะแต่มันไม่โดนว่ะ ดูดิ อ๋อแหลกแหลกแหลก คนนี้ไม่วิ่งไวจังวะ ตามไม่ทัน นี่คนนี้ดีกว่า นี่ไงอือหือ เฮ้ยมีดคัมภีร์ใหม่นี่แม่งแรงดีจังวะ <laughs> โดดไปอย่างโง่เลย นี่ไงนี่ไง เฮ้ย นี่ไงโดดอะอือหือ บนสะพานเดือดดีว่ะ อะไรกันครับเนี่ยจะมาลอยแต่ไม่โดน ตกไปซะ เฮ้ย ตายไปซะ ตายไปซะ เฮ้ย มาดี มาดี เอาเรื่อง เอาเรื่องเหมือนกันนะ อือหือ ลงไปแบบโง่เลย เฮ้ย อะไร เดี๋ยว แหลก ปิงร้อยกว่า คนนี้แม่งฆ่าเรา ฆ่าเราเยอะว่ะ โอ้ ไม่โดนว่ะ อือหือ ผมแทงแล้วมันไม่ เหมือนมันดีเลยอ่ะ เฮ้ย ดีเคียโปหรือเปล่าวะ ทำไมตัวแม่งมีแสงแบบนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่งใส่เทมอะไรหรือเปล่า ชื่ออะไรวะ อืม หลัง เดี๋ยว เมื่อกี้ทำไมมันมีแสงวะ อือหือ เอาเรื่องว่ะ สามสิบวิสุดท้าย นี่ไง ขอสักตัว ก่อน ก่อนจะจบคลิปขอสักตัวหนึ่ง ไงเพื่อน ขึ้นไปหาไหม ข้างหน้านี่มันขึ้นได้นี่วะ เฮ้ย ดูดิ ทำไมถ้าเกิด หรือว่าเป็นที่เซตวะ อันนี้ผมไม่รู้นะ ถ้าไม่ใช่โปรอะ ถือว่าดีไป แต่ผมว่าไม่น่าใช่โปรหรอก อือหือ พระเอกตายตอนจบครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกัน ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ